สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AVP Force Hub ช่องที่พร้อมพาทุกคนไปทำความรู้จักรถบรรทุก รถหัวลากและยานพาหนะเชิงพาณิชย์จากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาดูรถที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในหัวลากสเปคแข็งแรง ทนทานและเป็นคู่ใจสายขนส่งหลายรายในเอเชีย รถรุ่นนี้คือ Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที หนึ่งในรถหัวลากสายลุยที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความประหยัดและรองรับงานขนส่งหนักระดับมืออาชีพ สำหรับใครที่กำลังมองหารถหัวลากที่เน้นการใช้งานจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งระหว่างเมือง งานวิ่งเหมืองงานก่อสร้างหรือขนส่งสินค้าหนักๆรุ่นนี้ถือว่าอยู่ในอันดับต้นที่หลายบริษัทเลือกใช้ ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพถนนที่ท้าทาย และเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงพร้อมระบบช่วงล่างที่มั่นใจได้ทุกสภาพงาน มาเริ่มกันที่การออกแบบภายนอกกันก่อน Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที ดีไซน์หน้ารถแบบคงความเป็นสไตล์ฟูโซที่เน้นความแข็งแรงและความชัดเจนในเส้นสาย กระจังหน้าขนาดใหญ่ช่วยให้รับลมเข้าสู่ระบบระบายความร้อนได้อย่างเต็มที่ ชุดไฟหน้าแบบฮาโลเจนประสิทธิภาพสูง ให้ความสว่างเพียงพอสำหรับการขับกลางคืนหรือพื้นที่แสงน้อย กันชนหน้าเสริมความแกร่งพร้อมมุมมองแบบสูงเพื่อช่วยให้เดินทางบนพื้นที่ขรุขระได้ดีขึ้น กระจกมองข้างขนาดใหญ่ของรุ่นนี้ถือเป็นจุดเด่นอีกอย่างเพราะช่วยให้ผู้ขับมองเห็นได้กว้างขึ้น ลดจุดบอดเวลาขับออกซ้ายหรือขวา รวมถึงมีกระจกเสริมเพื่อลดจุดอับสายตาในงานขนส่งที่ต้องเข้าจอดตามซอกหรือพื้นที่แคบ ตัวแชสซีของ FZ สี่เก้าสองแปด ที แข็งแรงมาก เนื่องจากใช้เหล็กคุณภาพสูงและโครงสร้างที่ออกแบบเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกระดับ Heavy Duty การเลือกใช้ล้อคู่ด้านหลังแบบ หกคูณสี่ ทำให้รถรุ่นนี้มีการกระจายน้ำหนักดีเยี่ยมเกาะถนนมั่นคง เหมาะกับงานลากพ่วงหนักเช่นเทรลเลอร์ สี่สิบ ฟุตพ่วงดัมหรือพ่วงตู้คอนเทนเนอร์ เครื่องยนต์ของ Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที เป็นอีกสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่น เพราะใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ หก สูบความจุ หกจุดสี่ ลิตรพร้อมเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพออย่างมากสำหรับงานลากหนัก และยังตอบสนองได้ดีในรอบต่ำช่วยให้การออกตัวหรือขึ้นทางชันทำได้มั่นใจ ระบบเกียร์เป็นเกียร์แมนนวล เก้า สปีดที่เน้นความทนทานใช้งานง่าย และรองรับรอบเครื่องยนต์ได้ดีการจัดอัตราทดเกียร์ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วยให้รถไม่กินน้ำมันเกินจำเป็นและยังให้พละกำลังเพียงพอในทุกจังหวะ ถัดมาคือระบบช่วงล่างและความสามารถในการรองรับน้ำหนัก ช่วงล่างหน้าเป็นแบบแหนบพร้อมโช้คอัพที่ให้ความนุ่มในระดับที่เหมาะสมกับรถงานหนัก ส่วนช่วงล่างหลังเป็นแหนบหลายแผ่นพร้อมเพลาแบบ Heavy Duty ช่วยให้รถยึดเกาะดีแม้บรรทุกหนักเต็มพิกัด การออกแบบช่วงล่างให้ความแข็งแรงคงทนต่อการทำงานหนักระยะยาว และยังทนต่อสภาพถนนที่ไม่ดีหรือขรุขระทำให้เหมาะกับทั้งงานขนส่งทั่วไปและงานไซต์งานก่อสร้าง ระบบเบรกของ เอฟ แซด สี่เก้าสองแปด ที เป็นแบบลมล้วนที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะกับงานลากหนักพร้อมระบบเบรกเสริมเพื่อช่วยลดระยะเบรก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับลงเขา หรือสถานการณ์ที่ต้องชะลออย่างต่อเนื่อง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที ออกแบบมาเพื่อให้คนขับใช้งานได้สะดวกสบาย แม้ว่าจะต้องขับทางไกลเป็นเวลานาน เบาะนั่งคนขับแบบนิวเมติกช่วยลดแรงกระแทก ควบคุมง่ายปรับระดับได้ตามสรีระของผู้ขับ พวงมาลัย Power ช่วยให้การหมุนวงง่ายขึ้น เรือนไมล์อ่านค่าง่ายใช้ไฟเรืองแสงที่มองเห็นชัดแม้ในเวลากลางคืน คอนโซลกลางวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆไว้อย่างเหมาะสมทำให้ผู้ขับใช้งานได้ง่ายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนนนานเกินไป ระบบปรับอากาศทำงานดีเยี่ยมเหมาะกับผู้ขับที่ต้องเจอสภาพอากาศร้อนในหลายพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลายตำแหน่งที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเก็บเอกสาร ใบงานอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างเป็นระเบียบอีกทั้งกระจกบานใหญ่ทำให้มองเห็นถนนได้ชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ทุกสภาพพื้นที่ มาดูความสามารถในการประหยัดน้ำมันบ้าง Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที ถือว่าเป็นรถหัวลากที่ได้รับคำชมอย่างมากในเรื่องความประหยัดเมื่อเทียบกับกำลังเครื่องยนต์ ด้วยการออกแบบระบบเชื้อเพลิงที่ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ เสริมด้วยระบบเทอร์โบที่ช่วยให้กำลังมาไว ลดภาระเครื่องยนต์ในรอบสูง บอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานจริงจังโดยเฉพาะ เน้นความเชื่อถือได้ในงานหนักการดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายในหลายประเทศทำให้เจ้าของกิจการหลายรายเลือกใช้สำหรับงานวิ่งระยะไกลหรือระยะใกล้ก็ได้ ตัวรถไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกช่วยลดต้นทุนการซ่อมบำรุงในระยะยาว จุดเด่นอีกอย่างคือความทนทานของตัวรถ เนื่องจาก เอฟ แซด สี่เก้าสองแปด ที ถูกทดสอบในสภาพงานจริงทั้งในภูมิอากาศร้อนและเส้นทางขรุขระทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่ารถรุ่นนี้รองรับงานหนักได้ดีและทำงานได้ต่อเนื่องนานโดยไม่ต้องกังวลมาก ความสามารถในการลากจูงสูงสุดของรถรุ่นนี้สามารถรองรับงานลากพ่วงหนักมากกว่า สี่สิบ ตันขึ้นอยู่กับการประกอบตัวพ่วงและกฎหมายในพื้นที่ จึงทำให้รุ่นนี้เหมาะกับทั้งงานเหมือง งานดั้มงานคอนเทนเนอร์ และงานโลจิสติกทั่วไป ระบบความปลอดภัยเช่นไฟเตือนไฟบอกสถานะระบบเบรกที่ทนทานและการออกแบบห้องโดยสารที่ช่วยลดแรงกระแทกทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย อีกทั้งการควบคุมรถที่ให้ความเสถียรดีช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุเมื่อบรรทุกหนัก โดยรวม Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที เป็นรถบรรทุกหัวลากที่เน้นประโยชน์ใช้สอย ความคุ้มค่าและความอึดประหยัดดูแลง่ายเหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการรถทำงานจริงจังในทุกสภาพงาน รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศในเอเชีย เนื่องจากราคาเหมาะสมความทนทานดีเยี่ยมและการใช้งานที่ตอบโจทย์งานทุกประเภท ถ้าคุณกำลังมองหาหัวลากที่ใช้งานง่าย ทนพร้อมรับน้ำหนักมาก และมีต้นทุนดูแลไม่สูง Mitsubishi Fuso FZ สี่เก้าสองแปด ที คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดเวลานี้ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากคุณชอบคลิปเกี่ยวกับรถบรรทุก รถหัวลากและยานพาหนะสายงานขนส่งแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AVP Force Hub เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันในตอนต่อไปครับ